โอเคก็สวัสดีนะจ๊ะเพื่อนๆทุกคนเลยนะจ๊ะมาต่อตรงค่ะ จากพี่สมจิต9936อ๋อ อยากดูไมดัสฟอร์จูนจัดไปค่ะพี่ค่ะเดี๋ยววันนี้พิมพ์จัดให้ โตะมา เอาปีผิดอันโตะ ตัว6,000ว่าไง เบรก90จะรอดไหมเอาไปก่อน ว่าเด้อว่าเด้อว่า <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน ทุน6,000เปิดเบรก90ค่ะ เอาจังซี่ล่ะ เอาแบบนี้เลย ตัวตัดตัวต้องมา สุดๆ คอยได้คอยโดนแล้วก็เปิดเบรกสูงนะเพื่อนๆจริง โต โอ้ เฮ้ย เฮ้ย โหตาเข้านะเพื่อนๆค่ะ เอ้ยโอ้โห เลยไป2อันนี้คือไปวัดน่าจะใช่เลยอะ น่าจะใช่เลยเลยไปขนาดนี้ โอ้โห ยังไม่เกิดโดนคุมกำเนิดซะแล้ว เอาเรื่อง จะรอดไป ตามจริงนะไมดัสอะพิมพ์บอกเลยนะไม่เกินเบ็ด60น่าจะได้เกิด นะคะอันนี้เป็นเปิดเบ็ด90เลยแม่ จะรอดไหมล่ะ ขอให้ได้ขอให้โดนกันละกัน โตนะ มา ฟรีจ้ามาหน่อยจ้าฟรีจ้า ขอให้มาเถอะนะขอให้มาเถอะนะตรงนี้นะเลยอีกแล้ว เรียบร้อย ปาดเหงื่อเลยอะปาดเหงื่อเลยอะ6,000นะเนี่ย ไม่มีคอมโบเลย ตับยกมาตะกะเลยอีกแล้วโอ้โห จะดู ไอ้ยะ บ่ได้อีหลีบ่ได้อีหลี ไม่มีฟรีเกม เหมือนจะลงไล่รอบแบบเพื่อน800สุดท้ายนะถ้าไม่ได้นี่วัดรอบส่งอยู่นะ เฮ้ยเอาดีๆ จะดูอะไรไง โอ้ลุยเบ็ด90ไม่ได้เลยอะ ไม่รัดพอจูนมันต้องเล่นเบ็ด ไม่เกิน60อะมาดี อันนี้แบบไม่ค่อยมีคอมโบเลยเนาะเพื่อนๆ ดูดิ 549 เรียบร้อย เดี๋ยวขอแก้มือไม้ตรงค่ะ โอเคค่ะมาต่อไม้ที่สอง ไม้รัฟฟอร์จูนไม้ที่สอง ไม้หนึ่งโดดไปแล้วไม่รอดเลย ขอเปิดนะ100ค่ะทุน 8,000 รอบเมื่อกี้ 6,000 นะรอบนี้ 8,000 ขอกดมือค่ะ ยะ ฮู้ ฮ่าไม่ได้ โอ้ นี่คือแบบบอกเพื่อนๆเมื่อกี้นะว่าไม่เกินเบ็ดเท่าไหร่นะ60รอบนี้พิมพ์ใส่100เลยอะ เอามันแบบนี้อย่างนี้แหละ ถ้าตัวแพงตัวแรงคอมโบมาก็เอาเรื่องอยู่นะเพื่อนๆ14,000อ่ะ โอ้ ตามคืนก็ยากอยู่นะ 14,000ได้มา400อ่ะ ของแท้อะ โอ้ สวย เฮ้ย เฮ้ย เห็นตัวนี้เป็นสแคตเฮ้ย ลงมาโถกตัวไปเลย อาบ้า อาบ้า แจ่ม มาดีได้อีก โอ้อะ มาสี่มาเลยมาสี่เดี๋ยวบอกอายได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เบ็ดร้อยได้อยู่มาค่ะ โหถูกไหม ว้า แอดหมดนะจ๊ะ มาดูนะจ๊ะ จ้ะ เลิศใหม่ ว่ามา ได้โต ได้โต มาโตฟรีได้ฟรี ตกจัวโซะ ไวโตไม่ได้อีกอะ1195เฮ้ยได้โอ้บอกสี่ได้อยู่ลืมไปเลยนะไม่ได้เล่นนานเห็นไหม โตได้ เรียบร้อย มาดิ900มาดิโหยไม่ได้เลยที่บุกว่าเลย ซ้ายมุมซ้ายพูดผิด โตเด มือสี่มือสี่มือสี่ ไอ้ก้าวหมุนมาได้นะจ๊ะ เฮ้ยเงียบแล้วว่ะ มาดิ โอ้โหน้อยจังเลยโอ้โหคอมโบ ขอเดือดเดือดขอเดือดเดือดมาได้ เรียบร้อยได้1080มาได้เดือดเดือดเออ ถึงไหมวะเนี่ยทอดดูได้ไหมเนี่ย ได้อยู่แหละนั่นแหละ เอมาได้อยู่โต เยี่ยมเลย สวยแจ่มไม่ไหวจะเคลียร์โวะ เรียบร้อย2970มาค่ะมาอีกเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย230มาโตเอ๊ะโอ้โหไม่ได้เลย 15,000มาสวย ถอนทุนเป็นไดมาดิ ไม้ส่ง พิมพ์หลีมือหมานก็ยังว่าเพื่อนๆค่ะ3205มันไม่ไหวจะบอกแค่นี้เลยนะเพื่อนๆค่ะไปต่ออีก4หมุน มาคูณ23มาแล้วสวยๆนั่นแหละ แต่มาต่อต้องนั่นแหละ แค่ด้วย ถอนทุนไม่ได้แล้วไง โต เท่าก็เท่าอีหลี่เงินไหล ไหนดูดิก็ได้เท่าไหร่นะ ก็ได้1,000อะ ก็ยังดีนะบวกมา ไปต่อไหม ไป วาโต้นะ400นะเพื่อนๆค่ะ เล่นได้แล้วก็เศร้าเด้อเล่นได้แล้วก็เศร้าเด้อ ไม่มีอะไรเลยอะ ไม่คอมโบเลย เหมือนจะไม่คุ้มเลยนะ ก็ต้องฟรีเกมเข้าอ่ะเพื่อนๆเนาะ เบ็ด400ฟรีพิมพ์ว่าน่าจะยากอยู่นะ20 บาทไว้ ไม่น่าไปต่อเลยว่ะ200แล้วกัน ฟรีโหลดอาจจะรอด ไม่มีตัวต้องอ่ะ โอ้ ไม่น่าไปต่อเลยเรา เซ็งว่ะ โอ้ได้มาแล้วถอนทุนคืนมาแล้วนะเพื่อนๆค่ะเห็นไหม ความโลภไปนี่สังเกตได้นะบอกเลย เซ็งว่ะ น่าอยู่นะ พี่สมจิตก็อย่าลืมติดต่อรับคอร์ฟอก็พิมพ์ด้วยก็แล้วกันนะคะเข้ากลุ่มได้เลยนะคะทางเข้าอยู่ช่องพิมรี่_สล็อตซิ่งนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไม่ไปต่อแล้วกดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบายค่ะ